ถ้าคุณอยากให้ชีวิตดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องรอปาฏิหาริย์ บางครั้งแค่เปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาล ลองทำ 21 สิ่งนี้ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ข้อที่ 1 ตื่นเช้าและจัดระเบียบวันของตัวเอง เริ่มต้นวันด้วยความตั้งใจ วางแผนสิ่งที่ต้องทำ จะช่วยให้คุณมีเป้าหมายและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 2 อ่านหนังสือทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพัฒนาตัวเอง ธุรกิจ หรือสร้างแรงบันดาลใจ หนังสือช่วยให้คุณเปิดมุมมองใหม่ๆ ข้อที่ 3 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพที่ดีช่วยให้คุณมีพลังทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ข้อที่ 4 ฝึกขอบคุณสิ่งที่มี การรู้จักขอบคุณจะช่วยให้คุณมองโลกในแง่ดีและมีความสุขมากขึ้น ข้อที่ 5 ใช้เวลากับครอบครัวและคนที่รัก ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นรากฐานของความสุขในชีวิต ข้อที่ 6 นอนให้เพียงพอ การพักผ่อนที่ดีช่วยให้สมองปลอดโปร่งและทำงานได้ดีขึ้น ข้อที่ 7 เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองแทนที่จะเสียเวลาอิจฉาคนอื่น ข้อที่ 8 ฝึกสมาธิ หรือทำสิ่งที่ช่วยให้จิตใจสงบ เช่น การนั่งสมาธิ การเดินเล่น การอ่านหนังสือ หรือการฟังเพลง ข้อที่ 9 ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติบ้าง ธรรมชาติช่วยให้จิตใจสงบและลดความเครียดได้ ข้อที่ 10 ใช้เงินอย่างฉลาด เก็บออม ลงทุน และใช้จ่ายอย่างมีสติ จะทำให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ข้อที่ 11 ลดการใช้โซเชียลมีเดียที่ไม่จำเป็น ใช้อย่างมีสติ ไม่ปล่อยให้มันกลายเป็นตัวดูดพลังงานของคุณ ข้อที่ 12 เลือกอยู่ใกล้คนที่คิดบวก คนรอบตัวมีผลต่อพลังงานและทัศนคติของคุณ เลือกอยู่กับคนที่ช่วยให้คุณเติบโต ข้อที่ 13 ฝึกพูดให้มีพลังบวก คำพูดของคุณมีผลต่อจิตใจและพฤติกรรมของตัวเองและผู้อื่น ข้อที่ 14 กำจัดของที่ไม่จำเป็น บ้านที่เป็นระเบียบช่วยให้จิตใจปลอดโปร่งขึ้น ข้อที่ 15 ลงมือทำตามเป้าหมาย ไม่ใช่แค่คิด อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ลงมือทำไปก่อนแล้วค่อยปรับปรุง ข้อที่ 16 เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ยิ่งคุณมีความรู้และทักษะมากขึ้น โอกาสดีๆ ก็จะตามมา ข้อที่ 17 ยิ้มและหัวเราะให้มากขึ้น พลังงานบวกสามารถเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวคุณได้ ข้อที่ 18 ให้เวลากับตัวเอง อยู่กับตัวเองบ้าง คิดทบทวนชีวิต และปรับปรุงสิ่งที่ต้องการ ข้อที่ 19 อย่ากลัวความล้มเหลว ความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ ลุกขึ้นแล้วเดินหน้าต่อ ข้อที่ 20 ฝึกปล่อยวาง อย่ายึดติดกับอดีตหรือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ปล่อยวางแล้วเดินหน้าต่อไป ข้อที่ 21 ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน อย่ารอให้ถึงวันหนึ่งที่จะมีความสุข จงสร้างความสุขให้ตัวเองตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ทีละนิด ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน